ล่าสุดมีคลิป gameplay ชาวจีนปล่อยภาพ skill ของบอสซาอีทซึ่ง skill บอสมีทั้งหมด สี่ skill นะครับ skill แรกเป็น skill ม้วนตัวไปข้างหน้านะครับ และถ้าน็อก player ได้ก็จะรี cooldown เลยนะ skill ที่สองครับเป็น skill Flambeau เป็น skill หน้าไม้ที่ทำให้เกิดระเบิดไฟนะครับ skill ที่ สาม เป็น skill สั่งการนะฮะเรียกกำลังเสริมหน่วยคอมมานโดมาช่วยเราในจำนวน สี่ คนนะครับและสามารถให้หน่วยคอมมานโดไปยังเป้าหมายที่เราต้องการได้ และเรียกกลับมาตามตำแหน่งที่เราอยู่ได้นะครับ skill ที่ สี่ เป็น skill เปิด mark ใน minimap ทำให้คนในทีมเห็นตำแหน่งของ player ได้ง่ายๆเลยนะฮะ สังเกตจากวงแดงๆใน minimap เลยนะครับ และ skill passive คนในตี้ก็จะได้ buff เร่งความเร็วในการใช้ยา buff ทุกชนิดเลยนะ ส่วนคนที่เล่นเป็นลูกน้องนะครับซาอีก็จะได้ skill ส่วนตัวของแต่ละคนด้วยนะครับ ต้องไปลองกันแล้วนะ คนที่เล่นโหมดนี้อาจจะต้องแต่งเซตที่มีมูลค่า หกแสน ขึ้นไป ถึงจะลงโหมดนี้ได้นะครับและยังมีไอเทม Legendary ที่เพิ่มเข้ามาในกิจกรรมนี้ด้วยนะครับ ราคา สองแสน เลยนะ แพงเอาเรื่องเลยนะครับ โหมดนี้ยังฟาร์มของออกได้ปกตินะครับ เหมือน player ทั่วไปเลย แล้วยังไม่พอได้เอาน้องหลามเข้ามาว่ายน้ำเล่นกับเราด้วยนะ ใครว่ายน้ำก็ต้องดูดีๆแล้วนะครับ และข่าวดีของชาวหนูๆนะครับ เกมได้ปรับปรุงท่านอนใหม่ ใช้ไรกว่าเดิมแน่นอนเก็บขาน่ารักจัดๆบอกเลยว่าฮาแน่นอนเลยครับคราวนี้ ติดตามคอนเทนต์ดีๆ พร้อมความสนุกและสาระเกมที่ช่อง beyonderstv